สวัสดีจ้า สวัสดีอีกรอบเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เช้าวันอาทิตย์ที่ 7 มกราคม 2567 เนาะจ้า เฮ็ดภารกิจเก็บผักคือเก่าละจ้าพี่น้อง สวยมาก็มาพ้อกันอยู่นาเนาะจ้า อยู่แปลงผักหม่องเก่านั่นเนาะจ้า อันนี้เฮาสิหลกผักอันขึ้นฉ่ายก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ก่อนสิหลกกะหดน้ำพรมน้ำให้มันเปียกมันซุ่มก่อนเนาะจ้า อันฝั่งอันผักขึ้นฉ่ายที่เฮากล้าหลกคาหนานนั่น ฝั่งพุ้นห้าหนานนี่ก็คือ นี่เนาะจ้าพี่น้อง หลกขายหยอนต้นใหญ่ ขายใกล้เบิดแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้กะหลกมื้อนี้ก็คือสิหมดเนาะจ้าพี่น้อง ต้นใหญ่อันห้าแปลงนี่เนาะจ้า บาดนี้ก็สิเหลือต้นน้อยจ่งคาหนานไว้เนาะจ้าพี่น้อง หดน้ำใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นก็รอมันใหญ่แซมขึ้นมาแล้วก็ขายได้อีกเนาะจ้าพี่น้อง ส่วนฝั่งนี้สิเป็นรุ่นที่จะขายต่อไปเนาะจ้า เป็นนั่นผักขึ้นฉ่ายที่เฮากล้าอยู่ใต้ฮ่มคะน้าที่เคยถ่ายคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆนั่นล่ะจ้าพี่น้อง หลังจากได้ผักครบตามจำนวนแล้วเนาะจ้า มื้อนี้ออเดอร์บ่หลายจ้า มีขึ้นฉ่ายสองถุงเนาะจ้า ขึ้นฉ่ายถุงละโลครึ่งสองถุง 200 บาทเนาะจ้าพี่น้อง ก็เก็บแป๊บเดียวจ้ามื้อนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผักหอม ถุงละ 2 โลครึ่งสองถุงเนาะจ้า ก็เป็นว่ามื้อนี้ได้เก็บผักขึ้นฉ่าย 3 โล ผักหอม 5 โลเนาะจ้าพี่น้อง รวมแล้วได้เงิน 400 บาทจ้า มื้อนี้ออเดอร์บ่หลายเนาะจ้า นี่จ้าวิธีการเฮาก็หยอนเอาต้นใหญ่เนาะจ้า หยอนเอาต้นใหญ่ออกมาแล้วก็เอาลงมาล้างข้างอันสระเนาะจ้าพี่น้อง เลือกใบคาบใบเหลืองข้างสระคือเก่านั่นล่ะจ้า มื้อนี้เก็บผักบ่หลายอย่างเนาะจ้าพี่น้อง ก็สิมีเวลาว่างได้ไปปลูกผัก หดน้ำดูแลผักเนาะจ้า เพื่อที่จะเฮ็ดไว้ถ้าขายเป็นรุ่นต่อๆไปเนาะจ้าพี่น้อง หลังจากล้างเสร็จพักให้สะเด็ดน้ำก็มาแพ็คถุงเด้อจ้า เก็บมาทั้งหมด 3 โลเนาะจ้า แพ็คเป็นถุงละโลครึ่งสองถุงเนาะจ้าพี่น้อง นี่ก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้า ในส่วนของออเดอร์ผักขึ้นฉ่าย นี่จ้าวิธีการแพ็คถุงแบบนี้เลยเนาะจ้า แล้วก็เอาไปชั่งโลจ้าพี่น้อง ปีนี้นี่ถือว่าดีเด้อจ้าพี่น้อง ปลูกผักกะคือได้ขายได้ระบายออกไปหมดเนาะจ้า ทุกรายการเลยจ้า บางปีนี่ปลูกแล้วราคาถูก ขายยากก็มีเนาะจ้าพี่น้อง ปีใดราคาดีก็ถือว่าเป็นโชคดีไปเนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่าจะถูกจะแพงเฮาก็ปลูกขายคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง ก็มีสบแหน่บ่สบแหน่ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้า ก็ธรรมดาของการปลูกผักขายล่ะจ้าพี่น้อง บัดนี้มาชั่งโลแล้วเนาะจ้าพี่น้อง บ่พอ 3 โลคักเนาะจ้า ก็เลยได้มาหลกเพิ่มเนาะจ้า อันฝั่งห้าแปลงที่กล้าไว้คาหนานนั่นก็เบิดแล้วจ้าพี่น้อง เหลือแต่ต้นน้อยแล้วเนาะจ้า บัดนี้ก็ได้มาเก็บฝั่งอันที่กล้าในหนานคะน้าเนาะจ้า ฝั่งนี้จะต้นห่างก็ค่อนข้างที่จะต้นใหญ่เนาะจ้าพี่น้อง ก็สิได้เก็บฝั่งนี้ละจ้า ขายต่อไป ซามรอหาหนานข้างหลังใหญ่ซ้อนขึ้นมาเนาะจ้าพี่น้อง ก็สิได้เก็บขายเป็นรุ่นๆ เก็บขายยาวๆ ไปเนาะจ้า ก็พอมีรายได้ทุกมื้อละจ้าพี่น้อง ได้หลายได้น้อยก็ดีกว่าบ่ได้เลยเนาะจ้า ปลูกผักก็ธรรมดาละจ้าพี่น้อง มีมื้อได้หลาย มีมื้อได้น้อยเนาะจ้า หลังจากได้ผักขึ้นฉ่ายครบตามจำนวน บัดนี้ก็สิมาเก็บผักหอมเด้อจ้า หอมแบ่งหนานเก่านั่นล่ะจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็เหลืออยู่สองสามหนานเนาะจ้า ก็สิหลกขายมันหมดละจ้า หมดหอมแบ่งแล้วบัดนี้ก็สิไปขายหอมเขียวน้อยเนาะจ้าพี่น้อง วิธีการก็หลกเป็นหน้าไปเลยจ้า ต้นกำลังดีเนาะจ้า ต้นกำลังพอขายเลยส่ำนี้ ก็งามอยู่จ้าพี่น้อง ปลูกผักปีนี้เนาะ สังเกตเด้อจ้าพี่น้อง มื้อใดออเดอร์หลายได้คลิปสั้นเนาะจ้า เพราะว่าฟ้าวฟั่งนำหลกผักบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะจ้า มื้อใดออเดอร์น้อยได้ถ่ายคลิปยาวเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าก็บ่ได้ฟ้าวปานใดเนาะจ้า ก็พอมีเวลาได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งสียาวๆ เติบเนาะจ้า หอมแบ่งรุ่นนี้นี่ถือว่าปลูกได้งามคักอยู่เด้อจ้าพี่น้อง ก็มีพี่น้องหลายๆ ท่านเพิ่นถามมาเนาะจ้าว่า ปลูกจั่งใดคือได้ต้นงามปานนี้เนาะจ้า ก็เคยบอกให้ฟังหลายรอบแล้วจ้าพี่น้อง หอมนี่จะขึ้นได้ดีในดินที่มันค่อนข้างจะเป็นดินเหนียวๆ เนาะจ้า แล้วก็ปลูกในที่แผนๆ เนาะจ้าพี่น้อง เป็นดินเหนียว แล้วก็มักแดดเนาะจ้า คันไปปลูกในฮ่มจั่งซี้ก็สิบ่ค่อยได้ผลดีปานใดเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง อยู่นี่ ปุ๋ยคอกขี้ไก่จ้า ใส่ปุ๋ยขี้ไก่นี่งามคักอีหลีจ้าพี่น้อง ก็ลองเปรียบเทียบกันมาหลายรอบแล้วเนาะจ้าพี่น้อง ระหว่างใส่ปุ๋ยคอกขี้งัวกับปุ๋ยขี้ไก่นี่คืองามต่างกันอยู่เด้อจ้า แนะนำเด้อจ้า ผู้ใดหาได้เนาะจ้า ปุ๋ยคอกขี้ไก่จ้า รับประกันความงามเนาะจ้าพี่น้อง หลังจากได้ผักครบตามจำนวนแล้วก็เอามาลงล้างข้างสระคือเก่าจ้า เบิ่งเปียงจ้า นี่ล้างเสร็จแล้ว หัวขาวอัวสัวดีดีจ้าพี่น้อง พอเอามาพักให้สะเด็ดน้ำ บัดนี้ก็มาแพ็คเป็นถุงเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ออเดอร์ครบตามจำนวนแล้วเนาะจ้า ผักขึ้นฉ่ายสองถุงเนาะจ้า ผักหอมสองถุง กองนี้ 5 โลเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็มีรายได้จากการเก็บผักสดหน้าสวนขายนี่ 400 บาทเนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่าในส่วนของการขายพันธุ์ผักออนไลน์นี่ที่เฮาส่งผ่านแอปส้มนี่ ก็มีส่งทุกมื้อเนาะจ้า ก็เป็นการสร้างรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางเนาะจ้าพี่น้อง อันใดพอมีรายได้เฮาก็เฮ็ดเบิดละจ้าพี่น้อง เป็นอาชีพสุจริตเนาะจ้า ก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า ส่วนผู้ใดสนใจพันธุ์ผักก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้เด้อจ้า ในแอปส้มเนาะจ้า เสิร์ชชื่อว่าร้านบ้านสวนฟาร์มออร์แกนิกเนาะจ้า มีผักหลายๆ ชนิดเนาะจ้าพี่น้อง ให้พี่น้องได้เลือกซื้อ บ่ว่าสิเป็นพันธุ์ผัก ผักแป้น ผักหอม ผักชี ในบักเขือเทศ มีหลายอย่างเนาะจ้า ก็เข้าไปเลือกชมกันได้เนาะจ้า ฝากไว้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีจ้า